เต้นบ้างนี่เนี่ยเต้นบ้างเอาดิ
เดี๋ยวไปกลางให้
อุ้ย
มันตกปลาใส่มึงว่ะ
สวยเอ็ม
มันคิดว่ามึงเป็นปลาไว้เพื่อน
เอ็มเรามาวันนี้
มาหลอดแหละกูโดดตามได้อยู่กูเกาะมาหลอดไปเลย
มา
ช่วงแรกมึงยืนเลนปกติก่อนก็ได้พอสักเวลสี่เวลเนี้ยแล้วก็ค่อยเริ่มตามซาร่าไป
ไม่อยากตามมาตาล่าไก่เกิน
ใช่ใช่ใช่ สิ่งที่ผมขอก็คือเอามังกรใช่สัสถ้าไม่อยากตั้งห่างกัน6-7 พันน่ะ
เรา damage ไม่พอ
เราได้เม็ดไม่พอ
ยา
เราเดี๋ยว damage เนี่ยโย
อ้าวทีมเนี่ยทีมฝั่งตรงข้ามนี่มีแต่ตัวบางๆนะครับคือเจอ combo ผมกับทาร่าไปนี่ตายเรียงตัวนะเนี่ยไม่อยากคิดสภาพตอนแบบเอลซูโดนปั่นเลยครับ
ไม่อยากคิดสภาพตอนเดียวซูยิงมึงตอนมึงปั่นเลยว่ะ
ไม่อยากคิดสภาพแบบทรอนโดนปั่นไอซันก้าแบบตัวแบบเดิน
ไม่ ไม่
ขาตายตายปั่น
ไม่อยากคิดสภาพตอนอาญาขี่คอทาร่าอยู่แล้วโดนฟอร์เรนลำเรื่อยๆ <laughs> เพราะไม่มี
โอ้
กูน่าจะเอา
สตัน
เลย
flicker มากูบอกเลยกูโดดจากล่างได้กู flicker หนีเลยกูต้องออกของ sup ไหมเนี่ยโอ้มันมีคนออกของ sup ไปแล้วนะครับ
ออกครับคุณออกเวทไป
แล้วกูไปเล่นไหนอะ
เลนกลางเลยเพื่อน
เลือกเลนกลางไงมึง
เลนของ
คีมีโตโนไม่อยากเล่นเลนกลางเลยโอ้ผมเป็นอาญาคนเดียวในเกมรู้สึกสดชื่นครับไม่มีคู่แข่งครับไม่มีให้เปรียบเทียบครับโจโจโจ
เป็นเวทอ่ะ
วัดโอ้โหไอ้แคทเปอร์ผีน้อยน่ารัก
เราชื่อทอร่า
ปาดไปแล้วหนึ่งทีเอ็ม
ไอ้แคทเปอร์มันปาแต่ลูกกลมๆเด้งใส่หัวกระบาลกูเพื่อน
เอ้าอาเลนซับตึ๊บเลยกู
ได้ เดี๋ยวมึงก็ตาย
อาริสปอร์ต
โอ้โห
เฮ้ย mage หาย
โอ้ย
mage หาย mage หาย
เมดอยู่ด้างนี่ยืน
เฮ้ยมันยืนนิ่งมันยืนนิ่งมันยืนนิ่ง
มึง โอ้โหมันล่อซื้อ
ลุมมันเลยมีตั้งสามตัวไอ้เหี้ยตรงนั้นน่ะ
ซื้อมันดิ ซื้อมันดิมันล่อซื้อก็ซื้อมันดิมันล่อซื้อก็ซื้อมันดิมันล่อซื้อก็ซื้อมันดิใครจะได้คิวนี้ไป
เพราะมันตกปลาต่อหน้ากลัวเพื่อน
เรียบร้อย
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีเอาตัวนี้
หวัดดีพี่ทรอนเอาไปหนึ่งลูกป่ง
เอ้ย
เล่นบนโดนถมสองตัวว่ะเพื่อนไม่มีสงสารมาเลยวะนะกูเดินไปหามันแป๊บนึงนะเพราะว่ากูรู้แล้วมันจะสุขิตแล้วชนะแป๊บ
ไม่อะ
เออได้อยู่เพื่อน
3 วิมันตกปลาใส่มึงว่ะ
อุ้ย สวยเอ็ม
มันคิดว่ามึงเป็นปลาไว้เพื่อนเอามัน
เอ็มเรามาวันนี้
ตกปลาหรอตกปลาหรอ
ย่าเพื่อนกูว่ากลับบ้านมาเติมเลือดเพื่อน
ปลาตัวใหญ่น่าไหวเหรออ๋อ
โอ้ยไปไม่ทัน
เต้นบ้าง นี่เนี่ยเต้นบ้างเอาดิ
เดี๋ยวไปกลางให้ทันอยู่
อีก20 วิไอตัวนั้นเกิดนะ
เฮ้ยชนะกูตายคาบ้านนะเพื่อนจริง
เดี๋ยวกูไปเพื่อน
กำลังไปช่วยบน
โอ้โหเยอะมาก
มันจะเล่นกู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 
เอ็มเราต้องเอาตัวนี้
แต่ว่ากูเล่นมันว่ะเพื่อนเพราะว่าเราแม่งแข็งแกร่งกว่าไอ้แคทเปอร์นี่มันแหลมวะ
ยังไม่
เล่นแม่งเลยไหม
ขี่คอข้ามเลยทาร่าขี่คอเล่นเลยมา
ไป ปั่นเลย
ลุย
พี่มีใส่เลือดพี่มีใส่เลือดพี่เติมเลือดให้ สวบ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 แคทเปอร์
ชิวอยู่ชิวอยู่
อติมีปองบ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 องใส่เลือด
ไปเลยโอ้ยแทงให้ดูแทงให้อยู่หมดแล้ว
ไม่เป็นไร ไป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 
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยกระโดดข้ามกระโดดข้ามปุ๊บ
แย่แล้ว ไม่มี
แล้วไอ้ย่ามงลงทำไมเพื่อนพวกมึงโดดลงทำไมเพื่อนเอ้าลงไปตาย
เอาพี่ยา
กูจะเพนไงล่ะ
เฮ้ย พี่ก็
กูจะเพนเลยกูไปก่อนละ
โอ้พี่ยา ตอนหลังไม่ต้องมาเกาะหัวเลยงอน
เหตุผลเดียวที่กูลงก็คือกูจะเป็นไงล่ะ
เลย
กูกลัวสุขิตคู่
พี่ยิ้มไม่ไหวเลย
ไป
ไม่แต่พี่คำนวณได้แหละว่าเองจะหนีได้ไงพี่ก็เลยแบบโดดลงเพื่อให้ตัวเองเบาเบาขึ้นพอเบาขึ้นเองก็จะวิ่งเร็วขึ้นมาแล้วไปพี่วับกลับบ้านตอนอยู่ในตัวเองได้ป่าวะ
งอนแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยสุขิตรอบสอง
ไม่ตาย
ตายกู
เดี๋ยวพี่ไม่ไปเติมเลือดวะ
ลงก่อนละกูลงก่อนแหละ เดี๋ยวกูเดินวิถี sniper โอ้โห เลือดกระเด็นนะเมื่อกี้
โอ้จะ
ยิงแล้วเพีย
โอ้โหไม่น่าพุ่งไปรับเลย
คิริโตะมันปั่นวะมันชอบกดท่าใส่มึงวะผมไม่มีท่ากดใส่มันหรอวะ
กูมีแต่มันพอตอนกูกดท่าใส่มันไอเอลซูมแม่งซูมตลอดเลยกูเลยไม่กดเลยไอ้เหี้ยกูเต้นสามรอบมันยิงใส่กูสามรอบเลย
พิมพ์เดี๋ยวนี้กัน
กูต้องเน้น up skill 1หรือ2
หนึ่งไปเลยเพื่อน
อ้าว
แรงๆไป
กูอยาก support กูไม่ได้อยากแรง จิตใจกูคือการช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ว่าเลนบนเนี่ยถ้าไม่มา
เกือบเดินออก
กูน่าจะสุขิตอะ
เพื่อน
สุขิตแล้ว
ศรัทธาอยู่ที่ใจเพื่อน
อยู่ที่ใจ
ว้า
เมดมา
ฮาเมฮาเมฮาเม
ห้า
โอ้
กูไปละ
โหลงมาไอ้เหี้ยมันกดแช่แข็ง
คาเมฮา
<laughs> มันกดแช่แข็งกูเกาะปุ๊บกดแช่แข็ง
ย่ามารับแล้วเกาะ
เอาไงเดียเรา
หน่อย
เอาเลยเอาเลยมันเสีย skill ulti หมดแล้วมันเสียหมดแล้ว
เอา จะ มันเยอะมากเลยนะ3ตัวเลยนะ
เปิด ulti เลยเพื่อนเปิด ulti เลยเพื่อนเปิด ulti เลยค่ะ อือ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 เดี๋ยวละคณามือไหมล่ะเชื่อยังเพื่อน
ใส่กอใส่กอใส่กอ
มันได้มันได้มี ulti เพื่อนมันใช้กับกูหมดแล้วเพื่อนทุกคนหมดกับกูทุกอย่าง
โอ้ยมัน
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวย่าลงไปฆ่าลงไปฆ่าเพื่อนย่าลงไปช่วยเฮ้ยไม่
ยาโอ้ย
Dark down gone is ready sprout ไป ไปด้วย เอาบูเร็วเอาบูเดี๋ยวพี่สั่งการเองพี่เป็น commander นะเข้าใจไหม พี่อยู่เนี่ยพี่เห็นมันทุกอย่างไงพี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเดินเกมตามที่พี่บอกตีตัวนี้เสร็จลงไปล่างเลยด้วยความเร็วแสง
สวยอุ้ย
ไป
อุ้ยเชี่ยล้างสถานะพี่กดไปแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ตรงกลางก่อนก็ได้เคลียร์ตรงกลางก่อนเอาเลย
ช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วย
สวย
ตรงกลางเลย
ช่วยด้วย
สวยสวย
เราเอาป้อมกลางแทน เลนบนปล่อยแตกไป ป้อมกลางคุ้มกว่า
เอาไว้นี้ได้ปะวะ
ก่อนได้ทอดมาก่อนตายได้ถอดก่อนตายว่ะ
ไอ้ของเนี่ย
ป้อมกลางคุ้มกว่าเว้ย
เฮ้ยเกือบตายโอ้ยเหี้ยฟอร์เรนเลยนิดเดียว
เอาป้อมกลางไปไม่ต้องสนใจฟอร์เรนเดี๋ยวฟอร์เรนจะวิ่งมากันตรงนี้เองแล้วเราก็จะได้มัน
อยู่ได้
มันไม่กันหรอกมากลับบ้านเพราะเริ่มเหลือไม่ถึงคอ
ไม่ มันกันด้วยเลือดที่ไม่ถึงข้อมันคิดว่ามันสามารถต่อกรกับเราได้เว้ยเตรียมเลยโอ้ยอย่าถอยดิดันต่อ เนี่ยโดดใส่ไป เล่นมา เล่นมา อีกนิดนึงได้ตัวนี้กลับแล้วถอยเลยนะ
ไม่ทันหรอกกูเดิน
ไปถอยไป ถอยยาวๆเลยถอยอีกถอยอีกนิดอย่าไปยุ่งกับมันเพราะมัน true damage
ย่าล่อไว้หน่อยจะเอามังกร
ได้ล่อมันไปเต้นยั่ว ทาเวิร์ก ตืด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 
สู้ๆเพื่อน
วิ่ง
รีบหน่อยเลือกแค่นั้นเลยอะ
เข้าไป ไปไว้เอาไว้ เออสวยได้พี่ว่ะเกินไปโหดเกิน
โอ้เลือดไม่ลดครับ
ไอ้เหี้ย อุ้ยปรสิต
โอ้โห
เฮ้ยตัวนี้
ไอ้เหี้ย
ดีอยู่เต้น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 
ปรสิต มึงเล่นผิดตัวเพื่อนมึงเล่นผิดตัวนะกูบอกเลยนะมึงเล่นผิดตัวนะ
วิ่ง
ได้อยู่แต่ตัวหลังอะไม่ได้
วิ่งวิ่ง เออเอาดิชนะกูสาลดเลือดให้แล้ว ถอยห่าง
โหไม่ใช่ละ
ไล่มัน อติพี่จะมาใน8 วิตอนนี้มีแต่ใส่เกาะ6 วิ5วิ
เดี๋ยวเราอันนี้ก็ได้
3 วิ2 วิ1 วิ อติพร้อมกดลุยได้
โอ้โหตายจะตาย
ใส่เกาะ
พอพอพอ
ถอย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 
ได้อยู่ได้อยู่
ฟอร์เรนด้านล่างฟอร์เรนด้านล่าง
ได้
สวยมาเอาอันนี้ต่อเอง
เอ้ยเอาเวนนี่เลยดักในพุ่มเลส โดดเลยประกอบ
แล้ว
เอามัน
ครับ
สวย โอ้โห มีร้อยก็หมดร้อยครับน้องๆเกมนี้เล่น2 คนหรือเปล่าเนี่ยทาร่ากับอาญาเนี่ย
ทีนี้เราก็รวยสักที
หวด เอาเลยไล่เลยไล่หวดเลยเราอะเราทาร่าเราไล่หวดดี ไปเลย เนี่ยไอตัวบางๆอย่างไอผีแคทเปอร์กับเอลซูโดดใส่เลย
เลนกลางเลนกลางเลนกลาง ปังติด
อุ้ย
โดด
ติดติด
สวย
โดดใส่
ดับเบิลสิงดับเบิลสิงดับเบิลสิง
โดดโดด
เอาเหี้ยสิงผิดตัว
ดับเบิลสิงอะไรเหรอสิงกี่ตัว
ใส่มัน ใส่มันใส่มันให้หมดเหลือไว้ตัวหนึ่งให้มันเงาเงา
มันถอยมาก่อน
เต้นเต้นตรงนี้เต้นตรงนี้แหละเพื่อความท้าทาย ตืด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 เต้นแบบคูณ2เอายอมแพ้แล้ว
โดนมาหากู คอมโบเราโหดเกิน มึงดูดิฮะตั้งห่างกันเท่าไหร่นะ
11 นาทีจบเนี่ยนะ
ทีมเรามันเก่งเกินไงเจอบอลลมคอม
เขาเรียกว่า มาตามกระแสทาร่ากับอายาไอ้เหี้ยฟิวชั่นกัน
โอ้โหโหเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าสรุปสกอร์ 29-8 ก็ใครที่อยากเล่น combo อาญานะครับกับทาร่าก็รีบเล่นกันนะแผ่นหน้าผมคิดว่าน่าจะไม่เหลือให้เล่นเลยนะครับน่าจะแผ่นนี้แผ่นเดียวเลยแหละไปเล่นกันก่อนที่จะโดน
เนื้อ
nerf ซะเถอะเพราะว่าไม่มีทางที่มันจะอยู่เกินแผ่นเดียวนี่นะผมว่านะมันโกงเกินไปอ่ะคิดดูใน rank อ่ะเขาแบน2ตัวนี้แทนที่จะไปแบนตัวอื่นๆที่มันเล่นยากๆอย่างซาต้า
ปกติแบนซาต้าแต่ต้องแบนอาญาแล้วเป็นปัจจุบัน
อันนี้แบนทาร่าที่ตัวแบบวิ่งวิ่งหมุนหมุนวิ่งวิ่งหมุนหมุนก็อย่าลืมไปตามกันนะครับถ้าใครอยากให้ทำ combo ไหนก็เขียนคอมเมนต์มาด้านล่างเลยละกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye นะครับ